ผมขอส่งกล้องให้กับคนที่ติดเกม Minecraft เฮ้ย ใครส่งกล้องมาเนี่ย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่ติดเกม คนที่เล่นเกม PKXD แบบปัญญาอ่อน เฮ้ย ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนอะไร เดี๋ยวก็โดนเลย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่เล่น Among Us น่ารักด้วยนะ เฮ้ย มีคนชมผมคำว่าน่ารักด้วย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับ Super Suck 3D เลย เฮ้ย มีคนหลงกล้องเข้ามาด้วย นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่เล่นเกม เกมอะไรวะ เกมวีเพแล้วกัน เฮ้ย กล้องมาจากไหนวะ นั้นผมขอส่งกล้องให้กับคนที่เล่นเกมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย